สำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการเกี่ยวข้าว มีเทคนิคดีๆยังไงบ้าง ที่จะช่วยให้ตัวรถของเราทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ และก็ข้าวในแปลงนาของเราได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยกัน เรามาดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมโรถวรฤทธิ์กับรายการคู่หูดูแลรถ สำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการเกี่ยวข้าวสำหรับผู้ที่ใช้รถเกี่ยวข้าวคูโบต้ามือใหม่นะครับ ว่ามีเทคนิคดีๆยังไงบ้าง ที่จะช่วยให้ตัวรถของเราทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ และก็ข้าวในแปลงนาของเราได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยกัน เรามาดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรก เราอาจจะต้องมีการเตรียมความพร้อมของตัวรถก่อน ยกตัวอย่างเช่น การปรับตั้ง ตัวรถให้มีความพร้อม เติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถังเพื่อความรวดเร็วในการทำงานนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราต้องมีการสำรวจแปลงนาของเราก่อนว่าแปลงนาของเรามีลักษณะ ยกตัวอย่างเช่น ข้าวล้มไหมนะครับ แปลงนาเป็นแปลงนาหล่มมีน้ำไหมนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการเก็บเกี่ยวเหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่แปลงนาที่มีข้าวล้มพาดมากับคันนาอย่างนี้นะครับเทคนิคง่ายๆที่จะช่วยให้ทุกท่านสามารถเก็บเกี่ยวข้าวได้เร็ว เราอาจจะต้องใช้ไม้ไผ่ในการ นาบต้นข้าวให้ล้มเข้าไปด้านในแปลง เพื่อลดระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวเปิดขอบแปลงได้นั่นเอง หลังจากนั้นพอตัวรถนะครับไปอยู่ที่แปลงแล้ว เราอาจจะต้องมีการประเมินก่อน ยกตัวอย่างเช่น ก่อนที่จะขับตัวรถลงไปในแปลง ประเมินเรื่องความปลอดภัย ถ้าคันนาต่ำเราสามารถ เดินหน้าตัวรถลงไปแล้วเก็บเกี่ยวข้าวได้เลย แต่ถ้าคันนาสูงอันนี้สำคัญนะครับอันตราย เราอาจจะต้องมีการใช้จอบขุดคันนาเพื่อให้ทางลาดชันได้มากที่สุด นี่เป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับมือใหม่นะครับ และช่วย ลดระยะเวลาในการเปิดขอบคันนาได้ด้วยนะครับ พอไปถึงที่แปลงเสร็จขั้นตอนต่อมาในการเก็บเกี่ยวนะครับ เราต้องมีการ เร่งรอบเครื่องยนต์ให้ได้เต็มแม็กในการเก็บเกี่ยวทุกครั้ง นะครับ แต่เทคนิคนะครับ ก่อนที่เราจะเร่งรอบเครื่องยนต์ให้ได้เต็มแม็ก เราจะต้องขึ้นสายพานคัดตู้นวดก่อน แล้วขึ้นสายพานคัดหัวเกี่ยว จากนั้นค่อยเร่งรอบให้สูงสุดเพื่ออะไรครับ ถ้าเราเร่งรอบสูงสุดเลย แล้วเราไปขึ้นสายพานอาจจะส่งผลให้สายพานของเราขาดได้ง่ายนั่นเอง นี่คือเทคนิควิธีการที่จะช่วยป้องกันไม่ให้สายพานขาดบ่อยนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราเร่งรอบเต็มที่แล้วนะครับ ก็ให้ปรับระดับหัวเกี่ยวนะครับ เราวัดจากปลายรวงนะครับ เราวัดจากปลายรวงลงมา อย่าให้เกิน สี่สิบ เซนนี่คือมาตรฐานในการเก็บเกี่ยวข้าวตั้งนะครับ ถ้าเกิดเราเกี่ยวต่ำเกิน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ข้อฟางก็จะไปปนอยู่ในถังข้าวเยอะนะครับ เราเก็บเกี่ยวให้ได้ในกรณีที่ข้าวตั้ง อย่าให้เกิน สี่สิบ เซน พอปรับระดับได้เสร็จเรียบร้อย ก็เริ่มทำการเกี่ยวนั่นเอง และนี่ก็คือเทคนิคที่ควรรู้สำหรับนักเกี่ยวข้าวมือใหม่นะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้จากคลิปนี้ และนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องสยามคูโบต้า และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ